เรียนภาษาอังกฤษนี่มันแปลกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเสียงภาษาอังกฤษอะเวลาที่เขาเขียนอะเขาเขียนแบบนึงแต่เวลาออกเสียงก็ออกอีกแบบนึง <laughs> แล้วเวลาที่เราเรียนที่เราเรียนกันมาในแบบชั้นเรียนอะเราเรียนจากที่เขาเขียนเราก็เลยออกไม่ได้เราก็เลยสื่อสารแล้วงงเพราะว่าคนสื่อสารกันด้วยเสียงอืมสิ่งนี้นี่พลอยเพิ่งมาตระหนักได้นะคะตอนที่อยู่ต่างประเทศเนาะรู้ว่าแบบ เสียงที่มั่นใจเสียงที่สื่อสารได้คือชีวิตที่มั่นใจ จริงนะเวลาที่เราแบบมั่นใจอยากจะพูดอะไรอะ่ะเราแสดงความคิดเห็นได้ทันทีเราอยากได้อะไรเราพูดออกไปเลยด้วยเสียงที่เราสื่อสารได้อะ่ะความมั่นใจในชีวิตคืออิสรภาพสำหรับพลอยนะอืมไม่รู้สำหรับคุณเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะพลอยรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ฉันมั่นใจฉันรู้สึกฉันจะไปไหนก็ได้ฉันจะคุยกับใครก็ได้ฉันหลงทางก็ได้ฉันถามทางกลับบ้านได้ <laughs> ฉันสามารถไปเที่ยวได้เลยแค่มีบัตรเครดิตแล้วไปไหนก็ได้เพราะฉันสื่อสารได้